สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าพามาชมรถบ้านนะคะ รถบ้านใช้งานได้ดีนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคา เข้าไร่เข้าสวนค้าขายของตลาดนัดขนของอะไรไปได้หมดเลยนะคะ โตโยต้าไมตี้พลัสค่ะ พร้อมใช้งานราคาถูกๆนะคะคันนี้ เป็นรถยนต์ปี เก้าเจ็ด นะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ พวงมาลัยเป็น power นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ ราคาเบาๆนะคะ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เครื่องดีคัสซีสวย แอร์เย็น ภาษีพรบเต็มนะคะ พร้อมกับมีเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ ขับขี่ดีค่ะ ใช้งานได้ดีแต่สีไม่ค่อยสวยนะคะ ต้องมีเก็บสีบ้างบางชิ้นนะคะ หากไม่ซีเรียสก็ใช้งานกันได้เลยค่ะ เล่มทะเบียนมีให้ครบนะคะ ตามนี้เลยค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ รถอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ อยู่แถวไร่ขิงนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ท่านที่สนใจใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ พร้อมกับรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์นะคะ ถูกใจยังไงสายตรงคุยกันได้โดยตรง และไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ